สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็กราบ สวัสดีกราบนมัสการพระอาจารย์และผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้โอมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านจากเกาะซันโตรินีกรีซนะครับ นานแล้วใช่ไหมครับที่ไม่ค่อยได้ อัพใน Facebook หลังจากที่ cruise ไปแล้ว ไม่ได้เปิดอีเมล ไม่ได้เปิด Facebook เป็นเวลา สิบสอง วัน รู้สึกคิดถึงมากครับผมคิดถึงทุกคนก็สบายดีครับ แต่ว่าอยากจะพักผ่อนแล้วก็ปรับตัวกับการใช้ชีวิตและทำงานบนเรือสำราญมากกว่านะครับ ก็ตอนนี้กลับมาทักทายและบอกทุกคนว่า กราบขอบพระคุณและขอบคุณเกือบสามร้อยข้อความที่ส่งมาแสดงอวยพรในวันเกิด แล้วก็ให้คุณแม่วันมุนสาย แล้วก็ตัวโอมได้หายจากเจ็บไข้ไวๆนะครับ ก็ต้องกราบขอบคุณมากๆเลยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะนำวิวจากต่างแดนมาฝากจากทุกมุมโลกที่ไปมาแล้วกันช่วงนี้ World Cruise ครับผม เดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวโอมไปทำงานก่อนครับ ทำ tea time บ่ายนี้ครับ สวัสดีครับ